อนะครับผมซึ่งหน้าตากล่องก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม โอ้ภาพคมชัดมากครับผมตัวนี้ หน้าทีวีออนไลน์นะครับ ช่อง 3 นะครับ ครับสวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่บนรถ E300 AMG Dynamic นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมเป็น E300 ตัวใหม่ที่ Minor Change มาล่าสุดเลยนะครับผมซึ่งมาพร้อมกับหน้าจอตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะครับผมซึ่งจะเป็นทัชสกรีนนะครับตัวนี้ วันนี้นะครับผมทางทีมงาน HMSTHAILAND นะครับผมจะมี เจ้าตัวกล่อง HMS Carplay Unlock นะครับผมมานำเสนอนะครับผมซึ่งหน้าตากล่องก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม วิธีใช้งานใช้ยังไงนะครับผมขั้นตอนแรกก็คือเสียบสาย USB Type C เข้ากับช่องที่เป็น Apple CarPlay ของรถนะครับผม เสียบเข้าไปแค่นี้นะครับผมกล่องก็จะเริ่มทำงานนะครับ เจ้ากล่อง ก็จะเริ่มทำงานนะครับผมกล่องตัวนี้นะครับผมแรมอยู่ที่4 จิกนะครับผม CPU แรม4 ROM 32นะครับผม เสียบเสร็จแล้วนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับผม ก็จะเริ่มต้นของ CarPlay นะครับผมตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างครับเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับผม โอเคนะครับผม เจ้าตัว HMS Carplay Unlock นะครับผมตัวนี้นะครับผมสามารถทำอะไรได้บ้างก็คือดูแผนที่นะครับเป็นของ Google Map ดู YouTube นะครับผมหรือจะเล่น USB ผ่านเจ้าตัวกล่องแบบนี้ได้เลยนะครับผม USB สามารถโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้นะครับผม จาก Google Play เลย เดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันของ เจ้าตัว YouTube เลยนะครับผม อันนี้เราแค่ปล่อย Hotspot ให้เจ้าตัวกล่องก็สามารถดู YouTube ดูหนังฟังเพลงได้ นะ เราก็ ดู YouTube เลยครับผมเราก็เลือก ที่เราจะดูเลยนะครับผม ฟังเพลงไหนก็เลือกได้เลยนะครับ จะฟังเพลง ก็จะมีโฆษณาก็กดข้าม เสียงก็ผ่านระบบของตัวรถเลยนะครับผมผ่าน system ของรถ ก็คือเร่งเสียงลดเสียง โอ้ตัวนี้ปุ่มเลิก ปุ่มที่ control พวงมาลัยเป็นแบบใหม่นะครับผม เพิ่มเสียงก็คือ แค่ลูบสัมผัสขึ้นไปก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้ โอ้ภาพคมชัดมากครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาดู USB นะครับผมเล่น USB ที่สามารถเล่น USB ได้ก็คือUSB drive นะครับผมกดเข้ามาจะดู Music Video ก็คือกดดูได้เลยนะครับ โหภาพ ชัดมากเลยนะครับผม แล้วก็ฟังก์ชัน ทีวีออนไลน์ก็สามารถดูได้นะครับทีวีออนไลน์3579สะดวกเลยนะครับผมตัวนี้ช่อง 3ความเร็วความเสถียรขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของโทรศัพท์นะครับ หน้าทีวีออนไลน์นะครับ ช่อง 3 นะครับ
เหมือน
คุณจะเอาอะไรจากมนุษย์กระจอกกระจอกอย่างผมเล่า
เจ้าไม่อาจฝืน
โอเคนะครับผมผมก็จบการ present เจ้าตัว HMS Carplay Unlock เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ